ครับผม สวัสดีครับ ครับ ในคลิปนี้ก็มาเบิ่งอีกหนึ่งปัญหานะครับ สำหรับผู้ใดใช้รถนะครับ อันนี้เป็นวีออสนะครับ เป็นวีออสนะครับ วีออสปี 10 เท่าไหร่วะ 14 นะครับ วีออสปี 14 คันนี้ก็มากับอาการนะครับ คือว่าเบรกทื่อนะครับ เบรกบ่อยู่ เวลาเราแตะเบรกเนี่ย รถก็ยังแบบไหลไปทางหน้านะครับ ถึงเฮาสิเบรกแฮงๆ นะครับ เบรกแบบกระแทกลงไปแฮงๆ ก็บ่อยู่นะครับ คือรถก็ไหลลู่ไปคือเก่านะครับ อาการนี้ก็อาจจะจอด รถที่จอดอะนะ ที่แบบว่าจอดโดนๆ แล้วมาใส่ จอดโดนๆ แล้วมาใส่นะครับ ก็มักสิเกิดขึ้นกับอาการแบบนี้ได้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ของผม ผมได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วแหละ ว่าเป็นหยังนะครับ ผมได้เอารถมาลองเนี่ย เอารถมาลองเบิ่งนะครับ เวลาเฮาเบรกเนี่ย แตะเบรกเนี่ย รถก็สิเลื่อนไปข้างหน้าอยู่นะครับ เบรกก็บ่อยู่นะครับ แตะเบรกแฮงก็เหมือนแบบว่าเบรกมันบ่จับอะนะ เบรกมันบ่หนึบอะนะ ถ้าเฮากระแทกแฮงนี่ จั่งใดรถนี่ก็ต้องเบรกแบบลากล้ออยู่แล้วนะครับ แบบเอียกอยู่แล้วนะครับ ABS ก็ต้องทำงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเบรกบ่อยู่อะ สรุปง่ายๆ ก็คือเบรกบ่อยู่ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะรื้อมาเบิ่งนะครับว่าเบรกเนี่ยมันเป็นเพราะหยังแบบใดนะครับ เป็นหยังคือเบรกบ่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะรื้อมาให้เบิ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจัดการไปรื้อกันนะครับ นะครับ ได้ถอดออกเรียบร้อยนะครับผม สภาพจานเบรกก็ดำนะครับ ดำแบบนี้ ดำแบบนี้คือหยัง เนี่ย สีดำๆ เห็นปะ ดำนี่คือหยังนะครับ มันไหม้ ผ้าเบรกไหม้นะครับ ผ้าเบรกไหม้มันก็เลยเฮ็ดให้แบบผ้าเบรกก็เลยบ่จับบ่ยุ่ยนะครับ ก็เหมือนคือว่ามันแข็งไปเลยนะครับ เวลาเบรก ผ้าเบรกมันกดลงไปเนี่ย มันก็เฮ็ดให้เลื่อนไปอย่างเดียวนะครับ คือว่าบ่มีการกินผ้าเบรกนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นลักษณะแบบนี้ ผ้าเบรกก็เหลือหลายนะครับ หน้าผ้าเบรกก็เห็นว่าฮอยไหม้นะครับ ก็มีการแก้ไขแล้วแหละ ก็จะเอาแก้ไขโดยเอาผ้าเบรกเนี่ย ผ้าเบรกไปขัด ขัด แล้วก็มาใส่ใหม่นะครับ มาหายนะครับ ก็มีการเอากระดาษทรายลูบๆ คือกันแหละ แต่ว่ามันลูบแล้วมันออกบ่เบิด ที่จริงเนี่ย มันต้องลูบให้เงาเลยนะครับ ลูบให้เงาแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับ มันจะหายนะครับ ในลักษณะแบบนี้ผมก็สิบ่ได้เอากระดาษทรายลูบหรอก ผมจะเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วเอาตัวนี้ไปปาด ไปปาดหน้านิดนึงนะครับ ส่งลงกลึงปาดหน้านิดนึง หน้าหลังเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดออกมา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดให้ผ้าเบรกเฮาเนี่ยไหม้จังซี่นะ ที่เบรกบ่ค่อยอยู่ มันบ่จับดีปานใดอะเนาะ การที่ผ้าเบรกมันไหม้นี่ก็หนึ่งล่ะ ผมก็บ่รู้นะ มักแตะเบรกแช่ไว้หรือเปล่า อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ การขับรถ ผมบ่รู้นะว่าเขาเจ้าแบบใดล่ะ คือว่ารถคันนี้ใช้หลายคนเพิ่นว่านะ ก็มีบางคนนะที่แบบว่า ผมเห็นนะ บางคน อันนี้เว้าซื่อๆ เว้าเล่นๆ นะ บ่มีหยังดอก เว้าเล่นๆ ซื่อๆ นะครับ ว่าก็เหมือนเขาเจ้าเนี่ยขับรถ เอา <laughs> ขับรถข้าง ก็เหมือนบางคนเขาเจ้า ไอ้ข้างที่เหยียบคันเร่งเนี่ย บ่เอามาเหยียบเบรก เอาข้างที่เหยียบคลัตช์เนี่ย เอามาเหยียบเบรกแทน ประมาณนั้น แต่ว่าแตะเบรกแช่ไว้อะนะ ก็เลยประเภทว่าแตะเบรกแช่ไว้ บัดนี้เบรกมันไหม้ บัดนี้มันก็สิเฮ็ดให้ด้านจังซี่แหละ การที่ผมใช้รถเนาะ ผมใช้รถ ผมเคยขึ้นเขาเนาะ ขับรถขึ้นเขาเกียร์ออโต้เนี่ยนะ ขึ้นเขาลงเขา ตะกี้ขับรถบ่ทันเก่งปานใดนะ แล้วก็แตะเบรกแช่นะ แบบรถมันไหลแม่นบ่ล่ะ รถมันไหล เฮาก็แตะเบรกแช่ไว้ เฮ็ดให้ผ้าเบรกไหม้นะครับ เบรกเฮาสิแข็งไปเลย รู้สึกได้ว่าเบรกสิบ่หนึบ ฮู้จักแต่ว่า คือว่าเหยียบไปแข็งแต่ว่ารถบ่อยู่อะนะ เหมือนเฮาเบรกแล้วแต่ว่ารถบ่อยู่ประมาณนั้นครับ อย่าลืมนะครับ การที่เฮาเปลี่ยนผ้าเบรกอีกรอบหนึ่งนี่ แต่ละรอบเนี่ย เช็คตัวนี้นำ นี่ครับ เช็คตัวนี้นำ คือว่าตัวนี้มันบ่สไลด์เนาะ เนี่ย บนล่างเลย บ่สไลด์นะครับ อันนี้ก็จะได้ถอดมาทำความสะอาดแล้วก็ทาจระบีให้มันลื่นนะครับ อันนี้เกี่ยวระบบเบรกเฮาเนี่ย ก็ในระยะ 6 เดือนเช็คเทื่อนะครับ เช็คหน้าหลัง 6 เดือนเช็คเทื่อนะครับ ปีหนึ่งเฮาเช็คสองรอบนะครับ ระบบพวกเนี่ย ระบบพวกเนี่ย เมื่อนะเบรกบ่เบิดเฮาบ่เช็คนะครับ เช็คนะครับ ต้องเช็คนะ บางเทื่อเนี่ย พวกเนี่ยมันตัวสไลด์นี่มันบ่สไลด์ มันก็สิเบรกบ่ดีปานใดนะครับ เบรกบ่ดี เบรกให้มันกินผ้าเบรกเอ้ยจังซี่นะ ผ้าเบรก กินผ้าเบรก เฮ็ดให้กินผ้าเบรกข้างใดข้างหนึ่งซี้นะครับ มันสิจับบ่เต็มหน้านะ ถ้าตัวนี้มันแข็ง ถ้าตัวนี้มันบ่สไลด์ดีนะครับ อันนี้แข็งแล้วนะครับ เนี่ย ขยับบ่ขยับเลยนะ แต่ข้างล่างพอสิขยับอยู่ นี่ข้างล่างขยับ ข้างบนนี่แน่นติ๊กเลยนะครับ สงสัยสนิมกินแล้ว บางเทื่อนี่เอาบ่ออก ต้องเอาไฟเผาออกเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะถอดจานพวกนี้ออกแล้วก็ไปปาดหน้านะครับ แล้วก็จะได้ซื้อผ้าเบรกใหม่มาเปลี่ยนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอกลับมาด้านนี้นะครับ กินน้อยๆ นึงเนี่ย กินบ่เต็มหน้านะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้รถเนี่ยบ่หนึบนะครับ เบรกแล้วบ่หนึบ บ่อยู่นะครับ เบรกก็เหยียบแฮงๆ ก็บ่อยู่นะครับผม เดี๋ยวจะเอาไปปาดหน้าออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ ผ้าเบรกก็บ่ไหวแล้ว แข็งนะครับ ปาดมากะสิ ถ้าเกิดใส่ของเก่าขึ้นนะ จานพังอีกนะครับ เป็นฮอยอีก เป็นร่องอีกนะครับผม อันนี้บ่ทันเป็นร่อง แต่ว่าทางหน้าใหม่นะครับ เนี่ย หน้านี่มันใหม่ ผ้าเบรกก็แข็ง ใหม่พร้อมนะครับ บ่อยู่นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจัดการไปปาดก่อนนะครับ ส่วนตัวสไลด์ก็ฝั่งขวาใช้ได้อันนึงนะครับ ฝั่งซ้ายก็ตัวนี้ต้องแก้ไขนะครับ บ่ลื่นนะครับ บ่ขึ้นบ่ไหล เดี๋ยวไปปาดหน้าก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ อ่ะ มาครับ จัดการปาดหน้ามาเรียบร้อย เงาแวบนะครับ ปาดมาเรียบร้อย บ่มีฮอยดำเคลื่อนแรกแล้ว อ่ะ ผ้าเบรกเขาก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ผ้าเบรกใหม่ เดี๋ยวประกอบเรียบร้อยแล้ว ไปเลาะใส่ล้อแล้วไปลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิหนึบแบบใดนะครับ แล้วก็เวลาเราเปลี่ยนเบรกใหม่เนี่ย เราต้องมีการ หยังก็ เบรกแบบแห้งๆ อะนะ เพราะว่าให้ คือว่าเราต้องเบรกแห้งๆ เพื่อให้มันปาดหน้าพวกนี้ออก ปาดหน้าเบรก หน้าเบรกออก เพื่อจะให้มันนิ่มๆ ขึ้นนะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ได้มาลองมาแล้วนะครับ ก็บ่ได้เบรกแฮงนะครับ ที่นี่ เนิบเนิบครับ เนิบ โอเคนะครับ หลังจากที่ได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมาดีนะครับผม ผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่ ปาดจานใหม่นะครับ มันก็จับเต็มหน้านะครับ มันก็เฮ็ดให้รถเฮาเนี่ย เบรกแบบว่าบ่ไหลนะครับ เนิบนะครับ ครับผม ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถูกใจจังไดนะครับ กดยกโป้นะครับ แล้วก็กดติดตามนำเพื่อสิได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม ว่าเฮาการตรวจเช็คระบบเบรกเฮานี่ก็ 6 เดือน 6 เดือนตรวจเช็คเทื่อนะครับผม รถเฮาจะได้สมบูรณ์ในการขับขี่ เฮาก็จะได้มั่นใจในการเบรกนะครับผม อ่ะ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ